ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาช่วงนี้กับรายการร่วมสร้างประเทศไทยครับมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการประชุมพิจารณาพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงเรื่องของแลนด์บริดจ์ครับคุณผู้ฟังว่าจะสามารถสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยได้เป็นศูนย์กลางจากการขนถ่ายสินค้าและฐานของการผลิตของหลายประเทศนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับโครงการแลนด์บริดจ์ครับว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางในการผลิตสินค้าหลายๆชนิดนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่หลายๆประเทศมีความประสงค์ที่ต้องตั้งใจจะเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยนะเพราะว่าความพร้อมของไทยเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งแสดงให้เห็นแล้วนะครับคุณผู้ฟังว่าประเทศไทยถือเป็นหมุดหมายสำคัญของฐานผลิตของประเทศทั่วโลกได้นอกจากนี้ข้อมูลในปัจจุบันการขนถ่ายสินค้าผ่านช่องแคบมะละกาเริ่มแออัดและก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขึ้นครับทำให้การสัญจรใช้เวลาเยอะขึ้นประกอบกับปริมาณสินค้าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคาดว่าจะมีสินค้าต้องการใช้เส้นทางเดินเรือที่มีมูลค่าอีกมหาศาลช่องแคบมะละกาจึงไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้นะครับ ดังนั้นการที่ประเทศไทยจะมีแลนด์บริดจ์จึงทำให้เป็นการแบ่งเบาภาระและเป็นการเพิ่มศักยภาพของอ่าของการแข่งขันของประเทศไทยได้มากขึ้นยกตัวอย่างอย่างนี้คุณผู้ฟังอย่างเช่นเรื่องของปริมาณน้ำมันที่ขนส่งทั่วโลกผ่านช่องแคบมะละกาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันถือว่าเป็นสินค้าหลักทั่วโลกนะครับที่ต้องการสูงหากช่องแคบมีความคับแคบการขนถ่ายสินค้าก็จะเกิดปัญหาขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ที่รัฐบาลให้ความตระหนักในเรื่องนี้จึงได้มีการสร้างแลนด์บริดจ์ขึ้นประกอบกับประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นด้านภูมิศาสตร์และเชื่อมโลกเข้าด้วยกันนะครับแม้ว่าจะมีประเทศอื่นอย่างเช่นจีนสหรัฐอเมริกาก็สามารถที่จะใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางขนถ่ายสินค้าได้เป็นอย่างดีครับนั่นคือความน่าสนใจของโครงการแลนด์บริดจ์ที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้ามีการพิจารณางบประมาณตัวนี้ก็สามารถที่จะสร้างแลนด์บริดจ์และช่วยเรื่องของการส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้กับพี่น้องการลงทุนต่างๆให้กับพี่น้องชาวไทยได้ลืมตาอ้าปากยิ้มได้มีรายได้ดีครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์